ตำรวจกองปราบมีการไปจับกุมนายธีรพงศ์จับได้ที่นนทบุรีหลังจากที่ถูกซักทอดว่าเป็นคนว่าจ้างให้ไปรับน้ำเชื้ออสุจิมนุษย์แช่แข็ง 6 หลอดที่กรุงเทพแล้วก็ส่งไปที่คลินิกที่สปป.ลาวเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการไปสืบทราบข้อมูลจนพบว่าขบวนการกลุ่มนี้นะฮะมีนายทุนเป็นคนจีนให้มีการไปลักลอบขนน้ำอสุจิแล้วก็ส่งไปที่ฝั่งสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาด้วยหลังจากที่ได้น้ำเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไปผสมกับไข่ของผู้หญิงนะที่มีการรับจ้างอุ้มบุญที่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาจะได้รับสัญชาติจากผู้รับจ้างอุ้มบุญเพื่อทำการฟอกเงินอีกทีหนึ่งจากกลุ่มทุนจีนสีเทาพอตำรวจจับกุมได้เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าทำมาตั้งแต่ประมาณปี 57 ก็ส่งไปเนี่ยครั้งประมาณ 100 หลอดนะเยอะมากนะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาได้ค่าจ้างเนี่ยประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ทีนี้สาเหตุที่บอกว่าไม่มีการฝากอุ้มบุญในไทยเพราะว่าเนื่องจากการขออนุญาตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มันยากค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะสูง